ฮือฮาอดีตนางเอกช่อง7หมดสัญญาแล้วล่าสุดโผล่ซบอกพี่ฉอด ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกคนสวยแม็กกี้อาภาแจ้งเกิดจากช่อง7เล่นละครเรื่องแม่ค้าเป็นละครเรื่องแรกล่าสุดมีรายงานว่าละครเรื่องใหม่ของอมรินทร์ทีวีก่อนหน้านี้ทราบกันดีว่าพี่ฉอดสายทิพย์แห่งค่ายเชน2561เตรียมหยิบละครรสจัดจ้านเรื่องรายริษยามารีเมคใหม่ซึ่งเปิดตัวนักแสดงออกมาแล้วถึงกับฮือฮาไปตามๆกันเมื่อมีแม็กกี้เป็นหนึ่งในทีมนักแสดงในเรื่องนี้ด้วยนอกจากจะมีแม็กกี้แล้วยังมีพิมพิมประภาและแยมมัธิราประชันบทบาทกับสองพระเอกเปอารักษ์และปั้นจันปรมะด้วยเอาเป็นว่าแม็กกี้อาภาจะมารับบทเป็นใครต้องรอติดตาม